วันนี้เราไปปักระบบน้ำกัน เดี๋ยวไปดูอันนี้เป็นสวนของเรา โอ้วันนี้แดดดีมากเลย โอ้วันนี้ฟ้าเมฆดีมาก ดูสภาพ นี่บ่อบัว แดดอยู่ตรงนั้นโอ้ดูเมื่อคืน คืนมีงูดิน งูดินมาหนึ่งตัว ตายไหม เอาไม่ตายไปไหนไปแล้ววะอันนี้จุดแรก ต้นนี้น่าจะโดนอะไรไม่รู้ ใบหายเลี่ยมเลย ไม่เป็นไร เพิ่งให้ยาไปเมื่อวาน ต้องระวังด้วย มันจะมีน้ำอยู่ข้างในเสร็จหนึ่งจุด อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อันนี้ตัวนี้ ชะนีไข่ ชะนีไข่ ต้นสวยอยู่ พอได้อยู่อันนี้ สี่สิบบาท ไปเสร็จ มูซังคิงต้นนี้ หญ้าขึ้นน่าดูเลยว่ะ ไปเสร็จ เราค่อยมาเทสกัน ร้อนนะดูเลยอากาศ วันนี้เมฆสวยเลย ดูท่าบ่ายน่าจะฝนตก